ไม่เกี่ยวฮะ
เรื่องเรื่องบ่อนไม่ได้มีแค่ที่ระยองที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้แต่ว่ามีที่แจ้งวัฒนะหลักสี่
ครับ อืม
พื้นที่ของใครล่ะคะพื้นที่ของสสสิระเจนจาคะแต่ว่าก่อนจะไปดูว่าคุณสิระจะตอบหรือมีท่าทีเรื่องบ่อนยังไงเนี่ยดูคุณสิระแจกข้าวสารก่อนคุณสิระแจกข้าวสารหมื่นถุงให้ประชาชนในพื้นที่ค่ะก็บอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ในนามกลุ่มเพื่อนสิระนะคะก็บอกว่าเป็นการแจกของขวัญปีใหม่ค่ะส่วนเรื่องบ่อนคุณสิระบอกว่าบ่อนเนี่ยมันเพิ่งเปิดช่วงปรับเปลี่ยนผู้กำกับใหม่
ครับ
อุ้ยรู้ด้วยนะ รู้ด้วยนะ
ที่ผ่านมาไม่มีใครแจ้งเลยว่ามีการบ่อนการพนันในพื้นที่แต่พอผู้กำกับใหม่ย้ายมาเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลยจากนี้เดี๋ยวจะนัดมาคุยกันค่ะยอมรับว่าไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นจริงๆในพื้นที่ตอนนี้ผู้กำกับคนเดิมตอนตอนที่ผู้กำกับคนเดิมอยู่ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืม นะฮะแล้วผมเคยเสียผู้เสียคนเสียลูกเสียเมียเพราะการพนันดังนั้นผมจึงแสดงจุดยืนมาโดยตลอด นะในการต่อต้านการพนันนะเพราะไม่อยากให้ผู้บริสุทธิ์มาเดือดร้อนจากการพนัน
ครับ
ซึ่งขอให้เชื่อมั่นนะฮะไม่ปล่อยให้เกิดบ่อนพนันในพื้นที่ผมอย่างแน่นอนแต่มันเกิดไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะส่วนคนที่บอกว่ามีปมส่วนรับรู้กับบ่อนแจ้งวัฒนะนั้นยืนยันนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าผมรู้ผมไม่ยอมให้มีแน่นอนเพราะผมเป็นปรปักษ์ กับบ่อนชัดเจนและหากประชาชนหรือสื่อมีข้อมูลบ่อนการพนัน ที่ใดนะฮะก็ขอให้แจ้งมาผมไม่มีกองกำลังแต่ผมพร้อมจะตรวจสอบทำหน้าที่สส ให้แก่ประชาชนนะฮะ
ครับ
อืม
อืมแต่อันนี้ผมเห็นด้วยนะ จริงๆมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของสสโดยตรงหรอกถูกไหมฮะอ่ามันเป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงไหมของฝ่ายตำรวจไหมฮะที่จะต้องสอดส่องเรื่องพวกนี้ อ่าไม่ให้มีการเกิดใช่ไหม บ่อนที่แบบประเภทรู้กันโดยทั่วไปอย่างเงี้ย ถูกไหมฮะ
แต่ก็ถ้าถ้าดูไปแล้วคำตอบก็คล้ายๆจะคล้ายๆกับคุณสาธิตปิตุเตชะที่ระยองหรือเปล่าคะบอกว่าจริงๆแล้วก็
โอ้ยแต่สาธิตเขาแรงกว่าเยอะ
สาธิตเขาสาธิตเขาประกาศว่าเขาไม่เอาบ่อนตั้งแต่ต้นแล้วเขาเคยสสประชาธิปัตย์ในสภาก็เคย
เพราะคุณสาธิตเขา อืม ใช่
พูดในสภา
อภิปรายนะคุณ
ใช่
ด้วย
หมอบัญญัติก็เคยพูดไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วเรื่องบ่อน
ใช่ไหมคุณสาธิต
นะผมว่าผมว่าแตกต่างกันระหว่างคุณสาธิตกับคุณสิระนะคุณสิระบอกว่าไม่ชอบบ่อนแต่ว่าในสภาเนี่ยบทบาทคุณสิระในการต่อต้านบ่อนแจ้งวัฒนะเนี่ยเราไม่เห็น
อืม
นะครับส่วนคุณสาธิตกับหมอบัญญัติเนี่ยนะครับเขาต่อต้านบ่อนในสภาจริง
อืม
อืม
นะครับเขามีการถกเรื่องนี้ในสภาจริงแล้วก็ถามพลเอกประยุทธ์จริงถามพลเอกประวิตรจริง
นะฮะ เออผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเด็ด
นะครับอันนี้คือความแตกต่างกัน
ก็คือการตั้งบอกนายกเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนายกบอกว่าผมไม่รู้ให้แจ้งมาใครมีเบาะแสอะไรแจ้งมาคุณสิระเออโทษนะฮะคุณหมอตีอ่ะแกบอกว่าแกแจ้งมาหลายรอบแล้ว
ค่ะ
นายกรับปากด้วยว่าจะเอาไปทำจะดูแลให้
อืม
และสุดท้ายก็เป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็จะปัดความรับนายกจะปัดผิดชอบพลเอกประวิตรจะทำเป็นสะบัดบ๊อบใส่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะเพราะสสที่เขาทำงานร่วมรัฐบาลกับท่านอยู่ก็ให้ข้อมูลท่านไปแล้วเนี่ยท่านจะมาเออระเหยไปก็โทษคนนั้นคนนี้ไปเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืม
อ่า
นะฮะ
สุดท้ายบ่อนนี้มันต้องไป ไปเป็นความรับผิดชอบของใครล่ะคะตำรวจ
ใครดูแลตำรวจนะฮะใครกำกับตำรวจก็นายกปะ ถูกไหม
ค่ะ
นะฮะ
เอาเมื่อสักครู่ข้ามเสียงคุณสิระไปอยากฟังเสียงคุณสิระที่พูดถึงบ่อนการพนันในพื้นที่ของตัวเองด้วยค่ะว่าคุณสิระปฏิเสธ เรื่องของไม่ได้คุยกับผู้กำกับอะไรอย่างไรบ้างเชิญฟังเสียงคุณสิระก่อนค่ะ
ส่วนเกี่ยวข้องคือเจ้าของหรือว่าเป็นเป็นอะไร รับรู้ ถ้าผมรับรู้ถ้าเขาให้รู้ผมก็ไปจับ ผมก็คิดว่าเขาคงไม่ให้ผมรู้นะครับแล้วก็ทำให้ ชี้ชัดมาเลยว่าผมไม่เกี่ยวข้องอะไรบ้างหรือเป็นเจ้าของนะครับการที่รับรู้ แล้วไม่ไปไม่ไปเอ่อให้เจ้าหน้าที่ไปบังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่ใช่สิระละ นะครับสิระต้องให้ไป บังคับใช้กฎหมายนะครับ
ค่ะ แล้วต่อจากนี้พี่สิระจะช่วยรัฐบาลในการตรวจสอบบ่อนในพื้นที่ของของ
ของเราเนี่ย ชัดเจนขอให้แจ้งมานะครับแต่จะบอกว่าให้ผมไป ไป ไปอยู่ในวงการนี้ผมไม่อยู่แน่วงการการที่อบายมุขทั้งทั้งหมดนะครับไม่อยู่แน่แน่นอนผมเป็น ปรปักษ์นะครับชัดเจน
ค่ะคุณสิระบอกชัดเจนเหมือนที่เราเล่าให้ฟังนะคะ ว่าคุณสิระบอกว่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ดำเนินการหลังจากนี้ก็จะดำเนินการให้นะคะ ว่าจะทำอะไรได้บ้าง
แล้วจะทำอะไรครับ
นั่นน่ะสิคะ <laughs> เอาอยู่พรรคพลังประชารัฐนะ
ลองฟังกันทำดู ลองฟังแกพูดต่อไป
<laughs> ค่ะ
นะครับ